สวัสดีครับ แนะนำวิธีการ fix IP address นะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จ Epson รุ่น ที เอ็ม เอ็ม สามศูนย์ สาม นะครับผม โดยใช้ Wi-Fi นะครับ อันนี้แบบใหม่ๆเลยนะครับ เครื่องใหม่ๆยังไม่ได้ต่อ Wi-Fi เลยนะครับ เริ่มแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะเอาเครื่องพิมพ์มาต่อ Wi-Fi ของเราก่อนนะครับ โอเค ก็รุ่นนี้นะ เวลาเปิดเครื่องมาเขาจะมี คิว อาร์ code ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ เราก็สแกนเข้าไปเลยครับ คิว อาร์ code อันนี้จะเป็นเหมือนว่าให้เอา iPad เข้าไปต่อ Wi-Fi ของเครื่องพิมพ์นะครับ ชึบนะครับนี้กดจอยครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเขาจะพิมพ์ คิว อาร์ code ตัวที่สองโผล่มานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการสแกนแล้วก็เข้าไปเลยนะฮะ อ่า มันก็จะเข้าเป็นเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็เลือกไปที่เมนู Wi-Fi นะครับ Wi-Fi แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ password คือ serial เครื่องพิมพ์ของเรานะครับ ดูที่สติกเกอร์หลังเครื่องหรือที่กล่องก็ได้นะครับ ก็กรอกเข้าไปนะครับ ตัวใหญ่
ถ้าใบเดียวมันจะ
ให้ตรงกับของเขาบอกนะครับ
พิมพ์แผ่นล่างนี้ก่อนนะครับ
อ่ะกรอกเสร็จกด go นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะฮะ โอเค หน้านี้จะเป็นหน้าเลือก Wi-Fi ที่จะให้เครื่องพิมพ์ต่อนะครับ อันนี้จะเป็น Wi-Fi ที่เครื่องพิมพ์มองเห็นทั้งหมดนะ เราก็เลือก Wi-Fi ที่เราใช้งานนะครับ รองรับเฉพาะ สองจี นะครับ เลือก Wi-Fi กดโอเคนะครับ แล้วเขาก็จะให้ใส่ Password ของ Wi-Fi นะครับ ไป อ่ะ ตอนนี้รอนะครับ รอให้สังเกตไฟ ตรงหน้าเครื่อง เดี๋ยวเขาจะกระพริบกระพริบกระพริบนะ รอ รออย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ ถ้าต่อได้แล้วนะครับ เขาจะพิมพ์เป็นใบ config มาอีกทีหนึ่งนะ
ฮัลโหล ครับพี่
ถ้าต่อได้ปุ๊บ ไฟ Wi-Fi มันก็จะนิ่งนะครับ
อ่าพี่พี่จะประสงค์จะไหมเดี๋ยวผมโอนให้
แล้วก็พิมพ์กระดาษออกมาสามแผ่น
อ่าแป๊บนึงนะถือสายได้เลย
อ่าหนึ่ง สอง สามนะครับแบบนี้นะครับ
เป็นพร้อมเพย์หรือว่าเลขบัญชีครับ
อ่า คือตอนไออันเนี้ยได้ ไอ พี มาแล้ว เป็นเลขนี้นะครับ แต่เราจะใช้ เราไม่ใช้เลขนี้ เราแบบว่ากลัวเลขมันเปลี่ยนอะไรเงี้ย จะ fix เป็นเลขที่เราต้องการเลยนะครับ
ชื่อคือ
โอเค ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราสแกนคิวอาร์
เลขบัญชีครับพี่
code นี้ต่อเนื่องไปเลยนะครับ
ศูนย์หกศูนย์
ชึบนะครับ มันจะเป็นหน้าเว็บ config นะครับ
แปดเก้าศูนย์
ก็หน้าคล้ายๆหน้าเดิมนั่นแหละครับ
ห้าสามสามสองเท่าไหร่ครับ
อ่ะ เป็นหน้านี้นะครับผม
เก้าบาทเดี๋ยวแป๊บนะชื่อคุณ
ต่อไปนะครับ ให้เราเข้าเมนูชื่อว่า Advanced Setting นะครับ
คุณพงษ์โพสี อ่าผมโอนไปแล้วพี่ไปบ้านผมสี่ใช่ไหม
แล้วก็ทางขวาบนนะ มันจะมีคำว่า Administrator Login นะให้ login เข้าไปครับ
ใช่ใช่ใช่รอไว้ก็ได้ครับถ้าไม่เจอใคร
กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ login โดยใส่เหมือนเดิมครับ password เครื่องครับ
เวลาร้าน
โอ้ ฝากหน่อยเด็ก สักคัน
ผมล้างปุ๊บ ขับออกจากซอยก็เหมือนรถเก่าแล้วเนี่ย
ฝนตกเหรอ
ใส่ password เสร็จกด go นะครับ go
โอ้ซอยมันโคตรเหี้ยเลย เหมือนอยู่ดาวดำเลย
แล้วก็รอแป๊บนึง
ไม่ได้จะรีบนะหนาวเฉย
อ่าถ้า login ได้นะครับคำนี้มันจะเปลี่ยนเป็น administrator logout นะครับ เมนูมันจะมันจะเพิ่มขึ้นมานะ
หนาว
อ่าต่อไปนะครับให้เข้าไปที่เมนู network นะครับผม แท็บ network ตรงนี้นะครับ อ่าให้อยู่ที่ basic นั่นแหละ basic นะครับ แล้วสังเกตตรงคำนี้นะครับ
มันจะไปหาได้
เอ่อ ไอ พี address printing นะครับ
อันนี้คือล้างถึงนี่ฮะ เสีย
อ่าโทษโทษนะครับ obtain ไอ พี นะครับ ตัวนี้เนี่ย obtain ไอ พี address ตอนนี้มันจะเลือกเป็น auto นะ ให้เราเลือกเป็นเปลี่ยนเป็น manual นะครับผม
แล้วนี่ของดีสีสีแดงกับสีดำเหรอ
แล้วช่องเนี้ยมันจะพิมพ์ได้นะ เราก็ใส่ ไอ พี address ที่เราต้องการจะ fix เข้าไปนะครับ อ่าในที่นี้ผมลองเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งสองสอง นะครับ subnet mask ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ สองห้าห้า จุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ gateway ก็ เป็นตามของเน็ตเรานะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ดี เอ็น เอส ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ดี เอ็น เอส อันบนก็เป็น แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด นะครับ อันล่างเป็น แปดจุดแปดจุดสี่จุดสี่ อ่ะโอเค ช่องที่กรอกนะครับ ก็ต้องมีช่อง ไอ พี address subnet mask default gateway นะครับ แล้วก็ primary ดี เอ็น เอส server secondary ดี เอ็น เอส server นะครับมาตามนี้นะอันอื่นปล่อยมันไป เสร็จแล้วกด next ครับผม อ่าโอเค เขาก็จะสรุปมาให้ว่าเราจะเปลี่ยนไปแบบนี้นะ
เปิด
แล้วก็กดโอเคเลยครับ
เครื่องหนึ่งเครื่อง
เพื่อยืนยันนะฮะ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็รอนะครับ รอ มาดูหน้าเครื่องพิมพ์ <coughs> เดี๋ยวก็เหมือนเดิม ลักษณะคล้ายๆ ตอนแรกอะแต่มันจะกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ แต่รอบนี้มันจะไม่พิมพ์อะไรออกมาแล้วนะครับ เครื่องพิมพ์ Epson กรณีที่เรา fix ไอ พี address นะ เวลาเปิดปิดเครื่องใหม่เนี่ย เขาจะไม่พิมพ์ ไอ พี ละ มันจะเพราะว่าเรา fix ไว้แล้ว เราต้องรู้นะว่าเป็นเลขอะไรนะครับ
ดูของใช้งานเลยนะ
วิธีจะดู ไอ พี address ที่เรา fix ไว้
ไม่เต็ม
มีวิธีเดียวคือพิมพ์พิมพ์ self test ออกมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเขาต่อได้ก่อน
อันนี้พิมพ์ไม่ติดนะครับ
อ่ะรอรออีกรออีกนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้ผมผม ping ผ่านคอมมาด้วยนะ ดูว่าสัญญาณยังไม่มานะครับ ซ้ำโอเคอย่างนี้ได้แล้ว ถ้าไฟติดนิ่งก็ คือ Wi-Fi มันอีกพักหนึ่งนะ คือไฟติดนิ่งผมขออีกสักสามสิบวินะ ให้มันนิ่งก่อน แล้วค่อย test นะ โอเคครับ อันนี้ลอง test พิมพ์เลยนะครับ เอ่อ อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ self test ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องดู self test ว่ามันเป็น ไอ พี ที่เราตั้งค่าไว้หรือยังนะครับ รุ่นนี้เวลาปิดเครื่องปิดนานนิดนึงนะครับ รอจนกว่าไฟจะดับหมดทุกดวงนะครับ อ่าโอเค เสร็จแล้วก็เปิดนะครับ เปิดเครื่องพิมพ์ test นะครับ กด feed ค้าง กดเปิดเครื่องนะครับ รอจนกว่าเขาจะพิมพ์ออกมานะครับ ฟืด อ่า โอเค มาดูบรรทัดนี้นะ นี่ครับ Ethernet Interface นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น ไอ พี ที่เรา fix ไว้แล้วนะครับผม อ่าโอเค ทีนี้ก็ลองพิมพ์ test นะ ผมจะพิมพ์ผ่านแอปพลิเคชัน Loyverse บน iPad นะครับ โดยการเข้าไปตั้งค่าเครื่องพิมพ์ อ่าโอเค ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ลองสั่งพิมพ์ อ่ามี error ขึ้นมานะ error กระดาษนะครับ ลองกด feed นะครับว่าไหลไหม โอเค อันนี้กดออกมาเข้าโหมดนะ กดออกนะครับ ออกกด feed ค้าง อ่าโอเค ต้องไม่มีไฟอย่างอื่นขึ้นนะ สังเกตด้วยนะครับ อ่าโอเค ก็ลองสั่งพิมพ์ไปเลยครับ อ่ายังไม่มารอรอไฟนิ่งก่อนนะครับ เพราะเราเปิดเมื่อกี้เราเปิดปิดเครื่องนะ เวลาเปิดมาอีกทีก็รอให้เขา connect ก่อนนะครับ สังเกตไฟ Wi-Fi ให้นิ่งนะครับ อ่าโอเค นิ่งแล้วก็รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ Wi-Fi อ่าโอเคแค่นี้แหละ กดไปเลยครับ กดสั่งตึ๊ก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 ชำระเงิน อ่าโอเค ออกแล้วนะ ออกแล้วนะครับแต่นานนิดนึงครับ Wi-Fi ไม่ค่อยดี ชึบ อ่าโอเค แรกๆมันอาจจะยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะ Wi-Fi ต้องรอนิดนึงอ่ะ รอนิดนึง ให้เขานิ่งก่อนนะครับ มันก็จะเร็วแบบนี้ถ้ามันเสถียรแล้วนะ อ่าโอเค ก็จบแล้วนะครับวิธีการ fix เลข ไอ พี address เครื่องพิมพ์นะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ